ค่ะ วันนี้หมวยก็ตามสัญญานะคะ หายป่วยแล้วบอกจะมากราบคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่อุดรนะคะ คุณแม่หลงแต่ชื่อ สายบัว บัวสาย สายบัว
สายบัวทอง
สายบัวทองนะคะ เพราะปกติไปเรียกคุณแม่ว่าแต่คุณแม่ลาย อยู่ๆ ก็ไปเรียกเองนะคะ ก็วันนี้ก็มาหาคุณแม่ แล้วก็มากราบคุณแม่ แล้วก็เอาพระหยกมามอบให้คุณแม่พร้อมกับสร้อยหยกนะคะ วันนี้ก็ตามสัญญานะคะ เพราะว่าช่วงที่ป่วยอยู่ หมวยก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณแม่ คุณแม่ไม่เคยทิ้งเลยตั้งแต่วันป่วยจนวันหาย แล้วก็หายจนไปดำเนินการมาจาก สปป.ลาว ก็มาถึงก็ต้องมากราบนะคะ แล้วก็ขอมอบให้คุณแม่นะคะ
สาธุ เอวังโหตุ ขอความปรารถนาของท่านจงประสบความสำเร็จเถิด ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นะ เมตตา หมู่กรุณา พุทธปาณี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรูวินาศสันตุ อิติปิโส ภะคะวา เห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วย นะโมพุทธายะ สัพเพชนา พหุชนา เมตตา สุขัง จะ มหาลาภัง ปิยัง มะมะ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา นะชาลีติ นะชาลีติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สาธุ